นานาหลายท่านอาจจะยังไม่เคยผูกเบ็ดตูดแบนแบบนี้ครับ วันนี้นักเก่งจะพาไปผูกเบ็ดตูดแบน ทาบสายแล้วพับกลับมา หลังจากนั้นเอาเส้นที่พับกลับมาพัน อันนี้นักเก่งจะพันอยู่ที่ 7 ครั้ง มัดแบบนี้มันจะสวยและแน่นครับ เวลาวัดปลาก็จะทำให้ติดปากปลาง่าย หลังจากที่ครบ 7 ครั้งแล้ว นักเก่งก็จะเอาปลายอีกด้านหนึ่งเข้ามาสอดที่ห่วง เห็นดังที่เห็นตามรูปเลยครับ สอดเข้าไปแล้วดึง แล้วเราก็ดึงให้มันแน่นอีกด้านหนึ่งครับ พอดึงเสร็จแล้วก็จะได้แบบที่เห็นเลยครับ สวย ตัดแต่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ